จะกู้เงินธนาคารมาซื้อบ้านในช่วงสถานการณ์โควิด สามารถทำได้หรือเปล่า และต้องใช้อะไรบ้าง มาดูกันครับ
I choose you.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมบอยครับ พนักงานประจำครับ นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ และก็เป็นเจ้าของโรงแรม The Great Winter นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ การกู้เงินครับในการลงทุนเนาะในการซื้อบ้านในช่วงสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับ จริงอยู่ครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าแย่เนาะเป็นวิกฤตเป็นสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่ง ทุกอย่างดูแย่ดูซึมเศร้าดูซบเซาไปหมดเลยนะครับ แต่ผมครับในฐานะของการเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับ หน้าที่ของเราก็คือ การมองหาทรัพย์ครับ มองหาความเป็นไปได้ในการ ลงทุนให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ลงทุนแล้วก็เติบโตได้ตลอดเวลาทุกสถานการณ์ จริงอยู่นะครับ ช่วงนี้อาจจะดูแย่นะครับ แต่กลับกันนะครับ ในสถานการณ์ช่วงนี้เรียกได้ว่าดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเนี่ย ถูกมากเลยนะครับ แล้วก็เทรนด์แนวโน้มดอกเบี้ยของโลกครับ ก็อาจจะซึมๆนะครับ อยู่ในช่วงนี้ไปอีกนานเลย ซึ่งถือว่าเป็นเรทอัตราดอกเบี้ยที่ ต่ำมากที่สุดนะครับ ก็คือทำให้เราสามารถมองหาการลงทุนได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ผมเนี่ยก็นั่งทับมือตัวเองเนาะมาช่วงหนึ่งนะครับ พักใหญ่ๆแล้วนะครับ พยายามบอกตัวเองนะครับ ให้ อดทนนะครับ รอจังหวะครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แล้วก็อย่าพึ่งนะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ จัดมาจนได้ครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ารายได้ของธนาคารเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมาจากดอกเบี้ยทั้งนั้นนะครับ ดังนั้น ไม่ว่ายังไงนะครับ ธนาคารเขาก็ยังต้องการที่จะได้รายได้ตรงนี้นะครับ ได้การปล่อยกู้ตรงนี้ เป็นปกติของเขาอยู่แล้วครับ แต่ในช่วงสถานการณ์ไม่ปกติช่วงนี้เขาก็อาจจะ ระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นเนาะ ประกอบกับ มาตรการ LTV นะครับ คอยกดดันการลงทุนในตอนนี้ด้วยครับ นักลงทุนที่มีเครดิตที่ดีนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ ลงทุนกู้ต่างๆได้ปกติครับ โดยในการทำเรื่องขอกู้นั่นน่ะ ผมก็ได้เซอร์ไพรส์นะครับ กับ การขอเอกสารต่างๆนะครับ ของทางแบงค์นะครับ ว่า ขอมากกว่าปกติมากนะครับ ซึ่งขอหลักฐานประกอบการยื่นกู้ มากแล้วก็รัดกุมกว่าปกติเยอะนะครับ มาดูกันนะครับว่าในเรื่องของหลักฐานประกอบการยื่นกู้นอกจากบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านแล้วเนี่ย ผมยังต้องใช้อะไรเพิ่มอีกมั่งครับ 1 เลยนะครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนครับ และต้องปริ้นจากธนาคารเท่านั้นครับ คือคุณต้องเดินเข้าไปที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับ แล้วก็ขอ print statement มีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารนั้นๆนะครับ เซ็นกำกับเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับ ซึ่งในสถานการณ์ปกติเนี่ยที่ผมเคยทำมานะครับ statement ที่แบบเราเข้าไปในแอป Mobile Banking อ่ะแล้วก็ปริ้นออกมาตรงนั้นอ่ะก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ แต่ในสถานการณ์ช่วงนี้ครับแบงค์เนี่ยค่อนข้างจะระมัดระวังตัวนะครับ ก็เรียกตัวจริงกันเลยทีเดียวครับ 2 ครับ สลิปคาร์บอนนะครับ สลิปเงินเดือนของเรานี่เองนะครับ ย้อนหลังครับ ตัวจริงด้วยนะครับ ทั้งหมด 6 เดือนครับ ไม่เอาสำเนาครับ ค่อนข้างจะเคี่ยวมากๆเลยนะครับ 3 ครับ หนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัทนะครับ และก็เป็นตัวจริงเท่านั้นครับ ที่ธนาคารจะรับในช่วงนี้ครับ 4 ครับ หลักฐานการยื่นภาษีนะครับ แล้วก็การเสียภาษีนะครับ ของปีล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องปริ้นออกมานะครับ แล้วก็แนบไปกับ การขอยื่นกู้ของเราด้วยครับ 5 นะครับ ตรงเนี้ยผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็แปลกใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าไม่เคยโดนขอมาก่อนนะครับ นั่นก็คือหนังสือรับรองสิทธิ์ประกันสังคมนะครับ หรือว่าการส่งประวัติการส่งประกันสังคมเนี่ยย้อนหลังนะครับ 1 ปีนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ย ต้องไปขอปริ้นนะครับที่สำนักงานประกันสังคมนะครับปริ้นแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เซ็นแล้วก็ยื่นธนาคารด้วยตัวจริงเท่านั้นครับสำเนาหรือถ่ายเอกสารเนี่ยไม่รับนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะครับธนาคารค่อนข้างจะ conservative นะครับกับการยื่นกู้มากเลยทีเดียวครับ คือเขาเนี่ยต้องการจะ confirm ให้ได้จริงๆเลยนะครับว่าเราคือผู้ยื่นกู้และเราคือตัวจริงเสียงจริงครับ หลักฐานแต่ละอย่างที่ยื่นไปทั้งหมดนั้นน่ะก็ใช้ตัวจริงประกอบทั้งสิ้นครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะสามารถรักษาเครดิตที่ดีของตัวเองได้เนาะจนถึงเวลาที่สมควรที่จะลงทุนสมควรที่จะ ยื่นกู้แล้วเนี่ยก็จะสามารถทำได้ครับ จริงอยู่นะครับช่วงนี้ครับเพื่อนๆอาจจะได้ยินเนาะจากหลายๆคนที่ไปยื่นกู้ธนาคารนะครับ แล้วก็บอกว่า ยื่นไม่ผ่านยื่นไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอให้ เพื่อนๆเข้าใจว่าไอ้การที่เขาบอกว่ายื่นไม่ผ่านนั่นน่ะความจริงแล้วอะเขาเหมารวมนะครับยื่นไม่ผ่านเพราะว่า1ครับ หลักฐานไม่พร้อมครับหลักฐานไม่มีครับ2ครับ ยื่นน่ะความจริงอะผ่านนะครับแต่ว่า วงเงินที่ใช้ซื้อบ้านใช้ซื้อสินทรัพย์นั้นน่ะไม่เพียงพอนะครับก็เลยถูกเหมารวมว่า ยื่นไม่ผ่านนะครับตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ พิจารณานิดหนึ่งเนาะอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่า เพิ่งปักใจว่าช่วงเนี้ย มันทำไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับผมขอให้เพื่อนๆนะครับในการที่จะยื่นกู้ยื่นซื้อบ้านอะไรต่างๆนะครับขอให้เพื่อนๆแต่ละคนน่ะ เน้นนิดหนึ่งนะครับเจรจาครับเปรียบเทียบครับช้อปปิ้งให้หนักเลยครับเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันคือสิทธิ์ของเรานะครับมันคือความมั่งคั่งหรือว่ามันคือสิ่งที่เราต้องจ่ายไปเสมอครับยิ่งคุณได้รับเงื่อนไขที่ดีเท่าไหร่แล้วนะครับก็ยิ่งเป็นผลดีกับตัวเราเองมากเท่านั้นครับ เหมือนกับการที่เราช้อปปิ้งเนาะจะซื้อของอะไรบางอย่างอ่ะเราก็ยังหา search ในเว็บไซต์ในช้อปปิ้ง Lazada ต่างๆนะครับ เปรียบเทียบราคาครับโอ้โหเต็มเหนียวเต็มที่เลยครับในการยื่นกู้บ้านยื่นซื้ออสังหานะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆน่ะทำการช้อปปิ้งให้หนักอย่างนั้นเช่นกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟังกันจนจบนะครับหากอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับด้านล่างนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ